สวัสดีครับ สวัสดีครับที่รัก ทั้งหลายนะครับ อือหือ ดูหน้านะครับผม เหมือนแต่งมาแล้ว ในแอปพลิเคชัน <laughs> สวัสดีครับวันนี้นะครับผม ไม่มีอะไรทำนะครับผมก็เลยมาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับคิดถึงทุกคนนะครับผม วันนี้ผมไปทำอะไรให้ถ่าย ให้เดาไหมเดาว่าไปทำอะไรมา ไปตัดผมไม่ใช่ ไป โปรเกสนี่เวฟ โปรเกสสวัสดีครับโปรเกส สวัสดีน้องชาย วันนี้ผมไปทำอะไรมาครับไปถ่าย ตอบถูกได้ 2,000 ล้าน ให้เลย คนแรกที่ตอบถูกนะครับจะได้เงิน 2,000 ล้านบาทจาก เจมินายนะครับไปขอมา <laughs> ไม่ได้จากผมหรอกฮ่าฮ่า สโนปี้ หมอนสโนปี้นะครับ ดีครับดีครับอย่าเรียกอย่าเรียกทำไมเรียกไม่ได้ ทำไมเรียกไม่ได้ครับ พี่โฟร์ขอกำลังใจ สอบเข้าม.4 ได้ไหมหนูจะรีบไปอ่านหนังสือครับ อะ เดี๋ยวนะ รอหนังสือเลย ครับผมก็ ขอให้หนูนะครับผมสอบนะครับผมอ่านผ่านทุกวิชานะครับถ้าอยากได้เต็มก็ขอให้ได้เต็มนะครับ แล้วก็ ขอให้ตั้งใจนะครับอ่านหนังสือนะครับผมจะได้ สอบได้เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ เคเลยลึก วันนี้นะครับ ผมไป รอเรือคืออะไร รอเรือ ละ ละ ละอะไร ล้างอะไร <laughs> รอเลย วันนี้ผมไปทำอะไรมา เดาเดาเดา บื้ออวยพรสอบม.1 ได้ไหม โอเค ขอให้สอบผ่านนะครับม.1 จุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ สำหรับมัธยมนะครับ อยู่กับใครครับ ไม่มีนะครับ แต่ว่าทุกคนเห็นใครหรือเปล่า <laughs> ทุกคนเห็นใครข้างหลังผมเหรอ ไม่น่ามีนะ ไม่น่านะ คิดถึงผมยาว เมื่อไหร่จะผมยาว ผมยาวผมสั้นไม่รู้นะครับ แต่รู้แค่ว่า ผมรอนะครับ <laughs> ขอโทษทีครับผม พี่โฟร์ทครับ Happy Birthday หน่อยได้ไหมครับ Happy Birthday นะครับ ขอให้ น้องเอ็มศิรพัฒน์นะครับ มีความสุขมากๆนะครับผม ฮ่าฮ่า รอดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย อย่าลืมไปนะครับผมวันที่ 17 นี้นะครับ ไปดูกันได้ ไปเป็นงานแบบว่างานเปิดตัว ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ ไปลุ้นดีกว่าว่าจะแสดง เรื่องไหน กับใครนะครับผม พี่โฟร์ทเป็นอะไรจับผมตลอดเวลา อ่ะ เราเล่นอันนี้ <laughs> อ่านเอง อุ๊ย เฉลย เฉลย เฉลยนะครับ พิมพ์ไม่ถูกนะครับ เฉลย สระเอ ชอ ชิง ลอ ลิง ยอยักษ์นะครับ ภาษาไทยเขียนให้ถูกนะครับผม นิติเรียนยากไหม คือวันนี้ผมบอกทุกคนก็ได้ ทุกคนไม่เดาเลยว่าผมไปทำอะไรมา คือวันนี้ผมไปเรียนมาด้วยนะทุกคน แล้วผมก็ไปทำงานอีกงานนึงมา ผมเรียนเสร็จแล้วเรียนตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ตื่นเช้านะ วันนี้ตื่นตั้งแต่9โมงเช้า เอ้ยไม่ใช่9โมงสิ ต้องตื่นตั้งแต่8โมงนะครับ แล้วก็ไปเรียน9โมง 9โมงถึงประมาณบ่าย2บ่าย3เนี่ย ออกก่อนเวลา เพราะว่า ต้องไปงานต่อก็เลยออกมาก่อน แล้วก็ไปทำงานต่อ4โมง ถึง2อะไร 2อะไร 2บาท 2ทุ่ม เพื่ออะไรนะตลกเกิน เตรียม4โมงถึง2ทุ่มเมื่อกี้เพิ่งเสร็จงาน แล้ววันนี้ก็มาอยู่คอนโด พี่โฟร์29แล้ว เหนื่อยไหมครับ เจอยอชต์ไหม เรือยอชต์เหรอครับผมก็ยังไม่ได้เจอนะครับ เรือยอชต์ ก็ไม่ได้ไปทะเลก็ไม่ได้เจอเรือยอชต์ เก่งมากพ่อหนุ่มพิติ โฟร์กันคิ้วเหรอครับอ๋ออันนี้ใช่ไหม นี่ใช่ป่ะ มันมีเรื่องเล่าอยากฟังเรื่องเล่าไหมครับผม ลองเรื่องเล่ากด1นะครับถ้าไม่ฟังกด2นะครับผมถ้ารำคาญกด3ให้ปิดไลฟ์นะครับผม เออ เออ มากดมาครับ มาครับ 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 ยังไม่มาอีกครับผม ผมจะหลับแล้วนะครับ1 1มาแล้วพี่แฟกคนแรกเลยกด3โอเค3ใช่ไหมครับผม ปิดไลฟ์3บ๊ายบายนะทุกคนถ้าพ่อโปร3มาอีกอันหนึ่งปิดเลย3 3 3 3โอเค ทุกคนรำคาญกันแล้วใช่ไหมครับผม รำคาญผมใช่ไหม กด4 <laughs> มีแต่คนกด3ทุกคน ทำไมใจร้ายกับผมอย่างนี้วะ โคตรใจร้ายอ่ะ ของอนได้ปะ คืออยากจะกดไลค์ออกเลยคืองอนเกิน ใครที่มันกด3ผม พี่คนไหนพี่ NYNANGYAI พี่จำไว้นะ พี่ออมทีเมเตอร์นะคนที่2และคนที่3นี่ คุณ CHWM นะกด3นะ โอเคบ๊ายบายเจอกัน